หลายๆคนใช่ไหมที่ถามมาว่าเนี่ยควรจะเปิดเพจเปิดช่องหลายช่องดีไหมหลายเพจดีไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือขายสินค้ามาแล้วแล้วก็ช่วงหลังๆนี้ก็เห็นเขาสร้างตัวตนกันก็คือเราก็จะต้องสร้างทีนี้ถ้าเราจะทำในเพจเดียวเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายเรื่องหลายราวกลัวว่าคนที่เขามาติดตามเราหรือกลัวคนที่เขาเป็นลูกค้าเราจะสับสนว่าเฮ้ยเรากำลังจะสื่ออะไรกันแน่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือกลัวว่าเขาจะออกจากเพจไปหรือเปล่าอันนี้เนี่ยจริงๆหลายคนคือกลัวแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตรงนี้ฉะนั้นเดี๋ยวครูกี้จะตอบทีเดียวเลยนะคะเพื่อไม่ให้เราแบบว่า บางคนคือพอไปคิดอะไรเยอะแยะตรงนี้แล้วก็จะไม่มีแรง ไม่มีกำลังไปทำคอนเทนต์หรือไม่มีเวลาไปจัดการมัวแต่คิดเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ ฉะนั้นนะคะ เวลาที่ เราเปิดเพจเปิดช่องมาเนี่ยครูกี้แนะนำอย่างนี้เลยนะคือฟังแล้วก็คือให้ชัดให้เคลียร์เลยนะคือให้มีเพจเดียวพอค่ะ ทำไมครูถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ คือ หลายคนกลัว แต่จริงๆหลัก ใจความสำคัญของมันคืออะไรรู้ป่ะคือการที่เราทำยังไงก็ได้ให้คนน่ะรู้จักเราแล้วก็ เชื่อมต่อกับเราให้ไวที่สุดนะคะเชื่อมต่อไม่พอแล้วยังต้องชอบเราด้วยนะ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือใจความสำคัญของการออกมาเปิดเพจเปิดช่อง ไม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์แนวไหนเราจะมาพูดเรื่องอะไร นะคะ เราจะขายอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญเลยคือเราจะทำให้เขาชอบเราได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ย เรา ใช้ เพจเดียวในการสร้าง ไม่ว่าจะการสร้างตัวตนหรือในการขายเองก็ตามใช้เพจเดียวได้เลยค่ะ จริงๆไม่จำเป็นต้องแยกนะบางคน ไม่อยากที่จะเปิดเผยเรื่องส่วนตัวก็ไปเปิดอีกเพจหนึ่งเป็นสตอรี่ของตัวเองไปอะไรเงี้ยจริงๆคนที่เขาเป็นลูกค้าเราอ่ะเขาต้องการจะเห็นเราในทุกแง่ทุกมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราอยู่กับลูกเวลาเราทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังของเราเราทำยังไงเราจัดการยังไง นะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องงานเอง เรื่องครอบครัวเรื่องไลฟ์สไตล์ของเราเราชอบแบบไหนเราทำอะไรมีชีวิตแบบไหนอันนี้คนดูอยากเห็น ฉะนั้นเนี่ยเอาทุกอย่างเนี้ยมารวมกันในเพจเดียวในช่องเดียวได้เลยนะคะ เพราะผู้บริโภคหรือคนดูอะค่ะเขาชอบอยู่แล้ว เราคิดไปเองว่าเดี๋ยวคนจะสับสนเดี๋ยวคนจะออกเดี๋ยวคนจะไม่ชอบอะไรหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ ที่สุดแล้วคือ เราต้องทำให้เขาชอบ และกรณีที่ทำไมเขาจะต้องชอบเราก็คือนี่แหละเขาต้องเห็นในทุกๆแง่มุมของเรา นะคะ หลายคนเวลาออกมาเปิดเพจเปิดช่องก็จะทำเฉพาะเรื่องงานเรื่องสินค้า เรื่องประเด็นที่มันออกค่อนข้างซีเรียสไปหน่อย อันนี้มันก็จะ เข้าถึง ความรู้สึกของคนยาก ฉะนั้นครูกี้ก็เลยอยากจะให้เรา แสดงถึงหลาย ๆ แง่มุมของเราออกมานะคะ เพื่อที่จะ connect กับคนให้ได้มากที่สุด ให้เขารู้สึกเข้าถึงเรา ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนเพื่อนนะคะ เหมือนเราออกมาคุยเพื่อน มาบอกสิ่งดีๆให้เพื่อนมาส่งต่อสิ่งดีๆให้เพื่อนนะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้เขา เข้าถึงเราได้ไวที่สุด แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าเฮ้ยบางคนจะต้องแบบ perfect คิดซะว่าบางคนออกมาเป็นเหมือนแบบโหผู้จัดการ หรือบางคนออกมาเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดกับคนที่เป็นแบบ หมู่คนจำนวนเยอะๆจริงๆอันนี้ไม่ใช่ ในทางกลับกันเลย สิ่งที่เราต้องทำคือเราสื่อสาร คนต่อคน สื่อสารเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าเราห่างเหินเกินไปหรือถ้าเราสื่อสารออกมาทางแค่ด้านเดียวอ่ะคนก็จะเข้าถึงเราได้ยาก ฉะนั้นเนี่ยสรุปเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นด้านใดเองก็ตามของเรานะคะ ด้านที่เป็นส่วนตัวไลฟ์สไตล์ด้านการทำงาน ทัศนคติอะไรเองก็ตามสามารถโชว์ออกมาได้ในเพจเดียวเลยค่ะนะคะ คนยิ่งชอบด้วยซ้ำ บางคนคิดว่าคนจะไม่ชอบแต่ไม่ใช่ ความจริงคือคนชอบเสพ ชอบรู้ว่าเราเป็นยังไงทำอะไร เรามีอดีตเป็นยังไงอุปสรรคเรามีอะไรเขาชอบนะคะ อันนี้ก็คือจบเนาะเคลียร์เนาะ แล้วก็ข้อเสียของการที่หลาย ๆ คนทำหลายเพจเนี่ยมันจะทำให้เราโฟกัสไม่ได้ โฟกัสไม่ได้แล้วพลังงานมัน ก็จะถูกกระจายไปอะตรงนั้นก็ต้องทำตรงนี้ก็ต้องทำใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะควบคุมมันลำบากอะพอมันมีหลายเพจแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเอามันมาอยู่ใน เพจเดียวไปเลยนะคะแล้วก็บางคนคิดว่าเฮ้ยต้องไปเปิดเพจใหม่แล้วก็ทิ้งเพจเก่าตัวเองไปทั้งที่เพจเก่านั้นน่ะก็มีคนติดตามแล้วจำนวนไม่น้อยเลยอันนี้นะคะก็คือให้ใช้เพจเดิมได้เลยนะคะนะ มันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาถ้าเกิดมันไม่ work เราก็แค่ปรับเปลี่ยนใหม่เท่านั้นเองนะคะเอาเป็นว่าวันนี้หวังว่าจะได้คำตอบกันแล้วเนาะสำหรับการที่ว่าเราจะเปิดเพจหลายหลายเพจดีไหมเปิดช่องหลายช่องดีไหมอันเนี้ยนะคะนะคือ ถ้าเป็นเพจโอเค1เพจอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าใน YouTube มีได้นะคะ1ไม่ได้หมายความว่าหลายช่องแต่เป็นหมายความว่าหลายเพจนะคะ ทำได้ใน YouTube ทำได้ใน Facebook ทำได้1ใน TikTok ทำได้แต่เราก็จะต้อง คือไหวด้วยนะคำนึงแรงของตัวเองด้วยว่าเราไหวไหมนะคะโอเคถ้าเราเริ่มมีคนติดตามเยอะๆแล้วเนี่ยเราก็ค่อยกระจายไปที่แพลตฟอร์มที่เราสามารถเพิ่มได้อีกเรื่อยๆนะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยครูกี้ก็ยังแนะนำตัว TikTok กับ Facebook อยู่นะคะคือ2ตัวนี้ต้องมีจริงๆนะคะสำหรับการเพิ่มฐานแฟนเพิ่มคนติดตามนะคะแล้วก็ หลักๆเลยก็น่าจะเป็น Facebook นะคะนะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้คำตอบกันไปแล้วเนาะค่ะ